สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะขอแนะนำกิ๊บติดผมนะคะ มันเป็นกิ๊บติดผม ชื่อ bonbondrop ตอนนี้กำลังฮิตมากที่ญี่ปุ่น เนื่องจากมันเป็นสติกเกอร์มาก่อน สติกเกอร์ก็คือสติกเกอร์ที่แปะตามสมุดทั่วไปค่ะ แล้วมันเป็นพลาสติกนูนๆ เป็นโดมขึ้นมา เดี๋ยววางอันไหนดีให้เห็นชัด วางเนี่ยนูนๆ เป็นโดมขึ้นมานะคะ เป็นสติกเกอร์นะ แล้วมันก็ดังมาก ก็เลยกลายเป็นกิ๊บติดผมแบบ bonbondrop ด้วย ก็คือจะเป็นพลาสติกนูนขึ้นมาอย่างนี้เป็นโดม เป็นพลาสติกแข็งไม่ใช่แบบซิลิโคนนุ่มนิ่มด้วยนะ แล้วก็สามารถติดแพ็คหนึ่งมีสองอันติดได้ทั้งสองฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ติดนี่ไง เสียบซ้ายเสียบขวาได้นี่ แล้วก็เขาเคลมไว้ว่านี่ ผมมันเป็นรอยกิ๊บติดผมยากนะ บางทีติดกิ๊บนานๆแล้วกิ๊บมันแบบผมมันเป็นแบบรอยกิ๊บอะนะคะ ก็เราก็ติดกิ๊บมาเอาแลกกับเพื่อนหรือว่าติดกระเป๋าก็ได้นะคะ มีหลายลายค่ะ อันนี้เป็นนกชิไมนากะนะคะ เป็นนกของฮอกไกโด แล้วก็มีลายปีก อันนี้ก็ดังมากนะคะ แล้วก็มีน้องแมวถือใบ clover นะคะ มีกระต่ายถือหัวใจเนาะ แล้วก็มีนี่น้องม้ายูนิคอร์นค่ะ คือฮิตทุกลายจริงๆ ที่จริงมีลายอื่นด้วยนะ แต่เราไม่สามารถหามาได้ มีขายทั่วไปค่ะ เดี๋ยวลงพิกัดไว้ให้ด้วยนะ อย่าลืมแวะจิ้มกันหรือว่าแวะติดตามทางช่องทางโซเชียลอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ